เฮ้ย กลับบ้าน เจ้า แม่งเอ้ย สวนเพิ่น เจ้า โอ้ย ม่วนเนาะ เจ้า ขอโทษเด้อคุณงัว มึงสิกลับบ่กลับ บักเจ้า ข้าวจ้าว พ่อเหนื่อยแล้ว เจ้า มึงสิกวนทุกตัวไปเลย เจ้า กลับ เจ้า บักข้าวจ้าว บักเจ้า โอ้ย เจ้า มึงบ่ต้องออกจากบ้านอีก ลูกบักห่า เจ้า โอ้ย กูเอิ้น 88 เจ้าแล้ว มานี่ มึงมานี่ มึงมานี่ บักพากมึง เอ้ย บักหล่ามาซอยอ้ายจับหมาเนี่ย เอ้ย แม่มึงบ่ คนดังครับพะนะ เอิ้นหมากูเสีย มานี่เจ้า เจ้า กูขอร้องละ เจ้า เจ้า มันบ่ม่วนแล้ว เจ้า มันบ่ม่วนอีหลี เจ้า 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 โอ้ย กูแล่นอ้อมสามสวน เจ้า ไม่ตลก ไม่ตลก เจ้า เจ้า เจ้าครับ บักควย กูยังแล่นบ่ไหวแล้ว เจ้า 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 โอ้ย มึงเสียไปไส บักพากมึง เจ้า มึงกลับบ้าน กลับบ้าน เดี๋ยวบ่รถไปได้อยู่นี่ โอ้ย เจ้า กูสิวินแดดตายละ เจ้า เออ ไล่ซอยกูแน่ ไล่ซอยแน่ บักดำ มึงแล่นมาบ่มีประโยชน์ประเยาเลย ข้าวจ้าว มันจะออกถนนแล้ว เจ้า มา โอ้ย เจ้า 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 หมดความสามารถแล้ว เจ้า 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 พ่อวิ่งตามไม่ทันแล้ว โอ้ย มึงสิเพื่อหยัง ย่างออกไม่ทัน มึงสิเล่นเกมมึงกวนบ่ จะมาไม่มา พ่อดุนะ โอ้ย โอ้ย เอาแม่มึงบ่เมื่อย บักข้าวจ้าว สูนได้ปะเนี่ย อีดำนะ อีเมาแดดละ มานี่ มานี่ มา มา จะอุ้มกลับ โอ้ย บักจ้าว ป๊าด ตั๋วกูคัก มันจำทางกลับบ้านได้ เออ ทางกลับรถ โอ้ย เฮ้ย แล้วก็บ่ท่ากูอีกไป โอ้ ป๊าดโธ่ ป๊าดโธ่ โธ่ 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 โอ้ จ้าว ตั๋วกูคัก ตั๋วกูแน่ บักดำ มึงบ่ได้ซ่อยอิหยังกูเลยบักเวร ไปขึ้นรถเลยนะ อย่าย่างกายรถนะ ถ้าไม่มาไม่ได้ออกจากบ้านอีกแน่ มา ขึ้น ขึ้นไป บักเวรนี่ โอ้ มึงเดี๋ยวกลับไป มึงเจอกูแท้ เล่นบ่รู้จักความมึงอะ เกินไปแล้ว กูรู้อยู่มึงได้ออกโดดๆ เทื่อ มึงก็ไปสุดโพด